ไม่รู้จะเล่นอะไรเอาจริงมันคิดยากเหมือนกันเกมเมื่อกี้ก็สุ่มมานะ แม่งกูเลือกไม่ถูกจนแบบกูปล่อยเบอร์ไปเลยช่างแม่งเถอะเอาแล้วกูแบนปักเฉยเลยกดกดปักหน้าเนี่ยเมื่อกี้มันเป็นหน้าปักหน้าด้วยแบนปักเฉย ช่างแม่ง เล่นเองไป
เอออยากเล่นว่ะอ๋อเฮียอ๋อ
อ่ะมึงงั้นมึงงั้นถ้ามึงอยากเล่นนะมึงเดี๋ยวกูหาตัวแป๊บนึงรอก่อน
แต่ต้องสอนกูนะเพราะกูอยากเล่นอยากรู้มันทำอะไรได้มั้ง
อ่าได้นะฮีโร่มันเล่นไม่ยากหรอกจริง
มึงเอาตัวอะไรอ่ะกดให้
คิดอยู่กูเล่นตำแหน่งอะไรกูยังไม่รู้เลยจริง ให้ไปอ๋องให้ให้กลางไปให้กลางไปให้กลางไป
นั่นแหละดิมึงไปมึงมึงมึง มึงไปกับกูก็ได้ไป
ล่างแล้วกันไป
เออ
น่าเล่น ดี เอ็ม มันฮีโร่แม่งดีอยู่
เอ เอ็ม เอ เอ็ม Ultimate อ๋อเอาอะไร
ยังยังนะยังนะ ยังนะ
อ๋อ
กดไว้ก่อนก็ได้กดไว้กันแต่ว่ายังไม่ยังไม่เลือก
Ten seconds.
แต่ฮีโร่มันเล่นกับปักหน้ายากแอบยากอยู่ เอามาก็ได้มา
Five seconds remaining.
อ่ะ
เอามาเลย โอ้โหเฮียหนักว่ะเจอเนโคเจอเคมิส
โอ้ยใส่เลนเซอร์
เป็นเวอร์ไวเวิร์นไซเลนเซอร์กูไม่กลัวแล้วเหรอฮีโร่กูชอบค่อนข้างชอบ
เอาเอาเอาอันไหนเอาฟาดอันไหนขวาซ้าย
รูปเสาอะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ลูกเสา
ทันไหมทัน
เอากดทัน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 
ไม่มึง
เดี๋ยวไปซื้อของในเกมเอา
มึงก็พอจะเคยเห็นแล้วนี่
ใช่ไง
ว่ามันทำอะไรบ้างหมายถึงว่ามึงพอจะเคยเห็นแล้วฮีโร่มันทำอะไรได้บ้างมันเขียว
ไอ้เหี้ย
ไม่มีอีกแล้วไอ้สัส
มันเสามันระเบิดใช่ไหมมันดูดเลือดถูกป่ะ
อืมอืม
นั่นแหละ skill ระเบิด
มัน
skill ระเบิดอะระยะไล่น้อยให้ระวังให้ดีเวลาจะใช้ อ่ะง่ายๆคือเกมเกมง่ายๆคือมึงออกเท้ามานาเอเทเลนส่วนใหญ่จะเป็นสองชิ้นแรกนี้สองชิ้นแรกจะเป็นสองนี้
อ่าอัพ
Prepare for battle.
ให้ออกเอเทเลนกับเท้ามันอ่ะไม่เท้ามานากับเอเทเลนตามลำดับ stick ก็ออกมาด้วยนะเพราะว่ามันต้องออกอยู่แล้ว
นี่ออกอยู่ออกอยู่
แล้วก็ skill หนึ่งก็อย่างที่บอกระยะมันสั้นแต่มันแรง
ออกทุกเกมสติ๊กอะ
ส่วนใหญ่จะใช้จังหวะที่ไล่ฆ่ายากก็ไม่ต้องใช้ ยกเว้นว่ามึงจะ skill สอง skill สอง slow แล้วก็เพิ่ม damage เวททำให้ตัวเขียว แต่ตีไม่ได้ เข้าใจไหม
อืม
โอเค skill สามก็เวลาใน fight อะให้ปักอยู่ประมาณขอบขอบของ fight เวลาศัตรูใช้ skill อะมันจะเอา mana ที่ศัตรูใช้ skill นั้นๆอะมาเป็น damage ใส่ศัตรู
อืมอืม
แล้วก็ถ้ามึงเอา facet นี้มา damage นั่นอะจะ heal ด้วย
แล้วเราต้องอัพอะไรนำหนึ่งนำใช่ไหม
หนึ่งนำส่วนใหญ่โอ้
โอ้ double ward
And we're clear for running.
มึงมาทำไมเนี่ยมึงไปเอานู่นไหม
กูเดินไปกูว่าตายไอ้เหี้ย
อ๋อมันวงวงมันนิดเดียวเองไอ้วงมัน
วงกว้างแต่ระยะไล่ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่
วงกว้างเออ
มึงมึงเห็นขนาดนี้แม่งมัน buff แล้วนะเมื่อก่อนแม่งแบบแทบจะติดตัวเลย
ก็คือหนึ่งสองหนึ่งสองอย่างงี้ป่ะ อัพ skill กับอัพ skill
เอ่อ up สามเยอะในในเทอร์โบกูได้ทำให้ up สามเยอะสองอ่ะก็คือถ้าสมมติมึงเวลสิบอ่ะสองเวลเดียวพอแล้วก็หนึ่งเต็มสามได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเพราะว่ามึงเอา
อ่า
talent ด้วย โอเค mid ล่าง
ไซเลนเซอร์บน เจ็ดแม่กูไม่ได้เข้าคีปเลย
ไอ้ส้นตีน
เข้าคีปไม่ได้
เฮ้ยตีไกลด้วยตีไกลไกล
เฮ้ยไปมึงตัวมึงก็ตีไกลนะเอาจริง
อืม ไม่เออตัวตัวกูอะตีไกลแต่มันก็ตีไกลเหมือนกันเอ้ากูลืมซื้อต้นไม้มาแทะ ตี
กูไม่รับบิงนะ
เอา
ล่างกดไม่ได้หรอกคิดว่าโอ๊ย
เดี๋ยว test ดิ
เออมันจะ delay
อ่ามันจะมีอะไรอ่ามันจะ delay โอเค ใช้ใส่ป้อมได้ด้วยเนี่ย
ใช่ถูกต้องเลย
เคยเห็นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกดกูกดวืดไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เอ้ยเหี้ยกูเกือบตีแล้ว
กู ไม่เป็นไร
ไม่งั้นลุยงี้ตีไปดีกว่าไอ้สัสมึงพูดร้านไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่มึงมึงต้องเวลาเป็น support อะมันมีจังหวะอย่างนี้อยู่จังหวะที่แบบมึงมึงดูมองว่า carry ลัดไม่ทันมึงก็ต้องลัดเอง
โอ้โหชอบเลยตีไกลไงชอบเลยชอบเลย
ไอ้เหี้ย
skill เป็นคนเดียวเหรอ
ที่มันต้องพาเขาป้อมเฮีย
skill เป็น
ถ้าเวลสามมันกูใส่ละ ไวเวิร์นตายแน่
ห้าสามตอนแรกกูนึกว่าแบบดูดเลือดได้ด้วยดูดเลือด slow มันตันกว่าเพื่อน
ฆ่าไม่ได้ ฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้ช่างมัน
นี่เอาไปก้อนหนึ่ง
ไปดอกบัวไปมึงอะ จะใช้ไม่ใช้แล้วแต่ ถ้าถ้าถามกูคือไม่ถ้าถามกูคือไม่ใช้แล้วซื้อเลือดมาเติม
ใช้ดิ
มันไปเลือดฉุกเฉินดีกว่าโลตัสอะมันได้เลือดเยอะ
อ่าโอเค
ไวเวิร์นเขารีมานาอยู่ สวยแต่ว่าเขาเขาเติมเลือดหมดไปแล้วช่างมันเถอะ ถือไว้เราเก่งอยู่ตอนนี้ เวลสี่อัพสองมาก็ได้
อืม
Help your bottom tower.
มันออกรองเท้ากดโอเค ดีที่รู้ ไม่ใช่นี่หว่าทำไมกูวิ่งช้าอ๋อติดโอฟไอ้เหี้ย ไม่ฟาร์มเหมือนเดิมแล้วกันเกมนี้ ฟาร์มแต่แย่เอา เอ้า มึงเขียวมาอย่างงี้กูตายเลยเนี่ย
แล้วกูรอดไงไอ้สัตว์
ปักเสายังไงไม่ได้ดิเสายังไงเขาก็ตีเสามึงดิ
อืม
เปื่อเปื่อเขาได้ตังค์ด้วยเฮีย
โอเคโอเค
เนี่ยไปเขียวไป skill หนึ่งแล้วเขียวมัน เรื่อยๆ ตายหาไปซะ
หรือว่าจะเป็นตัวที่กูต้องเล่น
เวลามึง ulti มึงใช้ skill อื่นได้นะ ulti ulti ระหว่างระหว่าง ulti ก็สามารถใช้ skill อื่นได้ ระหว่าง warp มึงก็ ulti ได้นะระหว่าง warp คือมึงทำอะไรก็ได้เหมือนกันมันเป็น facet ของฮีโร่
ตอนนี้กูช้านะเพื่อน กูเข้า
ได้ได้ได้
อ่ากูเจอแล้วนี่กูว่าแล้วมันเดินไปทำอะไร
คีบยาก คอยดาร์ด
ถ้าจะถ้าจะทำอะไรบางอย่างก็คือเขียวมันแล้ว
นะ
skill มัน
เขียวก็โอเคเขียวเขียวแล้วหนึ่งเขียวแล้วหนึ่งถูกไหม
ใช่ ประมาณนั้น
อ่าโอเค
ระวังระยะด้วยเพื่อนเอ้ยยืนใกล้เกินตายหาตั้งเมื่อ ไปดีกว่าเฮ้ย คือ skill มันก็ skill มันก็ระยะไล่กว้างไม่ใช่เหรอมันจะเข้าไปใกล้ขนาดนั้นทำไมวะ
ไอ้สองมันไม่มันมันมันสั้นเอ้ยเพื่อน ตายไอ้เหี้ย
กูว้ามันก็ได้ข้างล่าง แนวยงบนไม่ได้ทำเปลี่ยนอะไรอยู่แล้ว
ฆ่ามันฆ่ามัน
ปาไปให้นะ เนโคมา
เขียวไปดิบุ้มโอเคไม่ต้องอะไรเฮีย แม่งไงเขารู้ทันไอ้เฮีย เอาไอ้เฮีย
อ๋อมึงจะขุบทำคุย
บุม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 ใจเย็นหลบ เขียวดูดใครได้บุมดูดใครก็ได้ดูดดูดไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขียวมันแล้วดูดแล้วถ้าเขียวถึงเขียว ไอสัตว์เอ้ย โอ้ย แย่ละไอ้เหี้ย
โอ้ย
สวยเพื่อน กูไปการดีกว่าเหี้ย
เทเลแหละมา ยังไม่ได้นี่วะ
skill หนึ่งมันก็ระยะกว้างไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ตอนนั้นมึงวิ่งเข้าไปขนาดนั้นได้ไงวะงง
ขาดอีกตัว
มึงเป็นไอ้เหี้ยอะไรกับกู
โอ้แม่งลิชแม่งเอาจนได้เลยวะ ไม่มีวอร์ดวะบ้านล่างกูปักวอร์ดกลางไป จะมีใครมาปะ
ไอ้กูวาร์ปบอกว่า
แล้วมึงจะเขียวตรงเฮียอะไรเนี่ย
วาร์ปนาน
เอ้ย
โอ้ยยูไซเลนโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยแตกแตกแม่
โอ้ยเฮีย
ไม่เลือดเลือดกูไม่ไหว
มานะกูไปอันตีใส่มึงให้
เออมาดิ เขียวกูด้วย เขียวกูเลย
เอ้าไม่ทันละ
ไม่เขียวเลยก็บอกแล้วระวังมันติมันทำอะไรก็ได้
อ๋อเออ
พอแล้วพอแล้ว
คิดกูจะนะ ซื้อเลือดมาเติมเอา
แม่งหายไปแล้ววะเสียดายมากไซเลนเซอร์แม่งจะอยู่ต่อตายนะมัน ช่างมัน
นะเลือดกูเต็มละ เขียวคือมันทำเนี่ยอ่านก่อน
เขียวคือก็บอกแล้วเพิ่ม damage เวทถ้าใช่ศัตรูนะเพิ่ม damage เวทเอาจริงเพิ่มใส่เพื่อนด้วยเพิ่ม
อ่า
damage เวทตีไม่ได้ติดเขียวแค่นั้นแหละ slow ถ้าใช้ใส่เพื่อนจะตีถ้าใช้ใส่เพื่อนวิ่งเร็วแทน
เพราะว่า อ่า ก็คือแต่เวลาจังหวะที่มึงตีอยู่ก็ไม่ต้องเขียวใช่ไหม
ใช่
เพราะมันจะตีไม่เข้าโอเค
มันตีไม่ได้เลยแหละ
อืมอืมโอเคเข้าใจละ นอกจากจะแบบเออเนี่ย skill ไล่มันอย่างเงี้ยค่อยค่อยไปเขียวแล้วก็ไอ้นี่มันใช่ไหม เดี๋ยวเราหามุมกัน
แม่งไง เออการคีบไปการคีบไป เขาใส่มึงแน่ไอ้
มาดิ
เขาอยากเขาน่าจะอยากใส่มึงอยู่
เขียวตัวเองก็วิ่ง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 
ประมาณนั้น
บนหายหมด
มีคนมาข้างๆไม่รู้ใครไซเลนเซอร์
ถึงเวลาที่กูได้ฟาร์มสักทีเลย
เส้นอยู่
โอเคมิดก็อยู่โอ้โหมึงอยู่กันสามคนเลยฮะ มึงเยอะไปหน่อยมั้งไงมึงเยอะไปหน่อยมั้งไงเหี้ย
เบอร์ซี่วะ
เดนกูเนี่ย ให้กูฟาร์มกูขอร้อง
ลิศยังอยู่กับกู
เนโคอยู่กลาง เลนนี้มีสามคนอะฆ่าไม่ได้อยู่แล้ว
เลกอนแม่งเลยแล้วก็ออกอากานิม
กูโอเคไหม โอ้ยวิชเบดไอ้เหี้ย คือกูยังไม่มันป้ากูเลยฆ่าไม่ได้ไอ้เหี้ย เอาไม่ดูดอะ ดูดด้วยดีอุตสาเขียวแล้วครูดาวเก้าวิเองรอเหี้ยเลยเนี่ยเขารู้นะมีวอร์ดอะ
อ๋อ
เขารู้แล้วมึงมีวอร์ดอะ
เฮ้ย
อืมมึงโดนแก้เลยเหี้ยทำตัวอย่างนี้ ระวังหน่อยจะทำอะไร
โอเคโอเคยังยังยังไม่ยังไม่ชินกับ skill
ไม่คือไอเรื่องการที่แม่ง skill ไปมั่วซั่วแบบฆ่าไม่ได้แล้วแม่งอย่างเงี้ยมันจะเสียวอร์ดไอ้เหี้ย เราจะเสียวอร์ดไปทำไมเนี่ยเนี่ยคราวนี้เล่นยากเลยทีนี้
เล่นอยู่ข้างบนข้างบนไปสองไซเลนไปบนละ
ไปหมดเลยเหี้ย ร่างเหลือไว้ไว้คนเดียว
ไปมึงมึงไอ้นี่ไปไหนกูไปช่วยเพื่อนกัน
ได้เลย
ไม่น่าเพื่อนเอ้ยมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้มึงก็
ห้าวจัดโอ้โหบนก็เยอะโอเคกูดันละ
อ่าโอเคมันมี
เลือดกูน้อยไปเฮีย
มีวอร์ดนะมีวอร์ด คุยโดนไซเรนไอ้เหี้ย กูเกลียดแม่งตรงนี้แหละไซเรนเนี่ยจะดูดก็ดูดไม่ได้ มานาหมด
สัตว์เอ้ยกด skill สามไม่ทัน
อ๋อเนโคอยู่นี่เหรอ
อืม
แม่งเอ้ยกูกด skill สามไม่ทันเมื่อกี้
เฮ้ย
Your top tower has fallen.
กูไม่รู้ mana Void ใส่ไวเวิร์นเมื่อกี้จะตายแล้วกูไม่กล้ากูเลยไม่กล้า skill ไปเออ ไม่เอา dragon เพื่อนเลยเอา <sighs> อะไรดีวะ ล็อตอะไรงั้นก็ได้
โอเค
Radiant think
โอ้ย
ทุบทุบมัน
can save them.
กูมาแล้วนะนี่คือกูอยู่ในโหมดพร้อมบวกอยู่ กูยังพอทำอะไรได้อยู่ ปัญหาจะเป็นเนโคเฮียตอนนี้ ที่กูฆ่าไม่ได้
มึงไม่อันติดแต่แรกวะ
โดนลัดไอ้เหี้ย
Dire fortified their structures. Killing spree!
มึงควรจะตีกูนะไซเลนเซอร์เพราะว่าแม่งมึงเกรฟโคตรไอ้เหี้ยนี่เกรฟโคตรไวเลยถ้ามึงตีกูแม่งกูตายแล้วเมื่อกี้
Use your words!
เอาจริงอะ
ล็อตล็อตล็อต อากานิม
Your bottom tower is under attack. Dominating!
เนี่ย carry ยากตรงไหนปกติ ปกติมันไม่ยากอะไร แค่รู้ timing ฮีโร่ตัวเองดูบอกแล้ว แล้วก็ง่ายๆคือถ้าเป็นยิ่งยังเป็น carry อีกอย่างนี้ต้องรู้คือรู้ว่าต้องฆ่าใคร ไอ้เหี้ยถ้ามึงไปโบกโมซั่วมึงตายหายอยู่แล้ว มึงต้องรู้ให้ได้ว่ามึงต้องฆ่าใครในเกมอย่างนั้นในเกมอย่างนั้นอย่างนั้น ถ้าฆ่าได้บ้างมันจะยังไงก็ไม่มีปัญหาเรื่องเงินอะ คอนตันเกมนี้ไอ้เหี้ยต้องใช้ วะ
Your middle tower is under attack. If the beacon goes out, Your middle tower is under attack. Unstoppable! Double kill!
สองหนึ่งก็ไม่หวั่น
Your middle tower has been denied.
เขาแม่งเขาคงไม่เขาไม่ได้คิดว่ากูจะออกลิงเคนนะเหี้ยเพิร์ดกูเฉยเลย
Sing a shanty for the enemy's top tower.
มันนี่คืออะไรความเสียหายมาจากไหนอะเก็บเก็บจากไหนอะ
ตายห่าเลยมึงเอ้ย
ถอยไปเพื่อนถอยไป
อ๋อไม่ตายด้วย
เพื่อนกำลังมาช่วย
มันวิ่งเร็วไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ไปแล้วหน้างั้นโชคดีแม่งเลย ไม่ค่อยแน่ใจว่าคิดอะไรกันอยู่แต่ว่า มันไปยืนรอหน้าป้อมอย่างนั้นก็ตายหาดิเหี้ย
อืม เอา จี พี เอ็ม ดีกว่าไอ้เหี้ยจะได้ออกของ
ตัวมึงมันใช้ skill ลัด creep ได้ไงไม่มีปัญหาหรอก
ได้นั่งเอาระยะลาก ป้องกันแล้วกัน
Help your bottom tower.
พี่อ๋อง
Your bottom tower.
เกือบแพ้ไอ้เหี้ยกูถามจริง
หมดที่ดัตเซิลหมดเลยนะ
โอเค ไม่เป็นไร เอเวนเกมเมอร์เคฟไอ้ที่มึงเกมเมอร์เคฟกี่คนเนี่ยสัตว์ มึงต้องออกดัตจนได้เฮีย
นี่กูออกมากูถือติดไปอยู่
The enemy's bottom tower just keeled over. Double kill! Killing spree! Triple kill!
เขียวตัวเองบุ้มเขียวตัวเอง โอเคไม่ต้อง
Monster kill!
เห็นไหมจังหวะเข้าออก ทุกอย่างล้วนสำคัญหมด เอ เอ็ม ยิ่งเป็น เอ เอ็ม เอาจริงยิ่งสำคัญเลย นี่เอาจริงเรื่องจังหวะเข้าออกนี่คือกูเรียนรู้จากวายนะเอาจริงกูไม่ได้เก่งแต่แรก กูแม่งเรียนรู้จากวายแบบหนักมากอะ เพราะแม่งวายมันเป็นคนที่แบบเล่นแล้วแม่งไอ้เหี้ยจังหวะเข้าออกแม่งแบบขนลุกอะ แค่ดูก็ขนลุกแล้ว
The enemy's middle tower just ran aground.
มีวอร์ดไหมวอร์ดส้มขอหน่อย
อืมดัตเซิล
ไม่มี
ถ้ากูเขียวมึงแล้วก็อันอันติได้ปะวะดูดเลือด <laughs> มันจะมันจะแรงขึ้นปะวะ
ไม่ได้มันมัน มันถ้าสมมติมึงอันติมึงเขียวกูแล้วให้เลือดกูมันก็จะแรงขึ้นถูกต้อง
เออ
เออมึงต้องเขียวกูนะไม่ใช่เขียวตัวเอง
อืมอืมอืม
ยิงหน้าโรชาน
เมื่อกี้กูดูดมันเลยอะแบบดูดมันเลยอะ
ดูดไปดิ
เออ
ดีแล้ว ถ้ามึงมีถ้าเอาจริงถ้ามึงออกฉาดมามึงจะวางเสาแล้วดูดเสาได้
นี่ออกมาหมดแล้วเนี่ยทั้งชาติทั้งอากานิมเนี่ย
นั่นแหละวางวางเสาแล้วมึงดูดเสาได้มันจะดูดทุกตัวในระยะรอบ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 เสา
ว้าว
อาจจะเบาลงแต่ว่าก็ดูดได้ใช่
กูถึงว่าทำไมมึงแบนเพราะมันเป็นอย่างนี้นี่เองว้าว
ถูกต้องมันน่ารำคาญนะเฮีย ในเกมนี้เท่าไหร่อีกฝ่ายแม่งเป็นตัวส่วนใหญ่เป็นตัว skill แต่ในเกมที่แบบกูยิงถ้ากูเป็นเอ็มแล้วกูจะปักหน้าเกมนี้กูร้องไห้อยู่อะกูบอกเลย กูร้องไห้อย่างแน่นอน
เดี๋ยวกูจะออกฮิกต่อ
ไปชากันเถอะ
มาอาอาชมิด เดี๋ยว ปักวางส้มตัวนี้ให้ก่อน
ต้องให้โอดีมาช่วยถ้าจะเอาเร็วเออ
กูเขียวแล้วดูดมันแล้วบอกว่า <laughs> ไม่เอาดีกว่าไอ้เพื่อนตี เดี๋ยว ดูดมันดีกว่า
ไม่เอาวะ บอกอย่างนั้น กูจะไม่ค่อยตายได้มา เขาเชื่อใจกูก็ได้ไม่มีปัญหา
ลิดลิดลิด
แม่งไง ปุ๊บตัวเองไอ้เหี้ยนี่ โอ้ย
โอ้ย
มานามันก็หมดไปเหอะไอ้เหี้ยหมดไปเลย หมดขอร้องหมด สูบให้กูสูบให้กู กูอยากเสียจะ พอแล้วไปไปดูไปดูอย่างอื่นต่อไป เขียวตัวเองแล้วดูดนะเอาเลือดเพิ่มขึ้น
อืมตายหมด
โอเคไม่เขาตายได้ไงวะ อย่าบอกด้วยโอดีบึ้มอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กูยังไม่ออกกันนิมนะจริงเกมนี้ออกกันนิมดีมากเลย กูลืม
ฮิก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 
ยืดเอาโพสให้เพื่อนดิ กูกับมึงเล่น carry ต่างกันตรงไหนปู นอกจากจุดที่กูบอกว่ากูรู้จังหวะเขากูจังหวะเขาออกมาที่กูดี
ฮะ
กูกับมึงเล่น carry ต่างกันยังไง
มึงไม่ตะ อ่ามึงมึงอาชีพแม่นกว่ามึงรู้จังหวะแบบจังหวะไหนควรแบบมาช่วยเพื่อนถึงไฟอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถูกต้องเลย จังหวะไหนควรจังหวะไหนที่กูรู้ว่าเอ้ยกูรู้ว่าจังหวะไหนที่กูควรจะไปหรือไม่ไป
ไอ้สัส
แบบจังหวะตรงกลางเนี่ยตอนที่เริ่มวืดกันกูไปแล้วกูไม่อยู่เลย
แล้วมึงจะโยนกูทำไมกูฮิวเลยมึงอยู่
คู่ใจอยู่ ไอ้เหี้ยให้กูตีเสร็จก่อนได้
แต่จังหวะหน้าป้อม tier สองเมื่อกี้ก็คือกูแม่งปล่อยพวกมึงตายเลยเพราะแม่งกูสู้ไม่ได้กูก็แค่ไม่ไปตาย
ก็ตอนแรกก็ ตี
แต่ว่าไม่ใช่ว่ากูไม่ไปเลยกูก็ไปแต่ว่าแค่ว่าถ้าจังหวะไม่ได้แล้วกูก็แค่ถอย แค่นั้นมันนั่นคือความต่างของมึงกับกู
อือฮึ
ขี้บอกว่าเออ
ไปป้อม
กูจะได้กันนี้แล้วเดี๋ยวกูกันนี้กัน
อ้าวอ้าว สติ๊กไม่ใช่แหละขายทิ้งไหม
แล้วก็กูเป็นประเภทที่ออกของแบบบางทีก็หน้าด้านมึงดู เอ เอ็ม ออกลิงเคนมันจะแปลกหน่อยแต่ว่าทำไมอะ ใครแคร์วะ
เออมันมันก็มันมันก็ไม่ได้
เพราะว่ากูเรียกไงดีไม่เชื่อใจ
นี่ไง
reflex ตัวเองเอางี้
เออไอ้ท่าสามใช่ไหม
ก็คือ ใช่คือมันสามารถใช้ skill สามแทนลิงเคนได้เลยแต่ว่ากูก็แค่ไม่เชื่อใจ skill ตัวเองแค่นั้นเอง กูเถอะ
เนียนไหม
สัตว์เอ้ยไม่ทัน
โอ้ยเหี้ย
โดนก่อนเลยวะ ไม่ทันว่ะเฮียกูโดนกูตีออกแล้ว
คนซวยเป็นกูเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยกูตัดปักเสาไว้เนียน
ขอบใจมากที่ฆ่ากู นี่โคเขาไปต่อหรือวะเนี่ยหรือว่าอะไร ตายสองสอง กูไม่ได้จะว่ากูเข้าไปกูจะรอดปะกูถอยดีกว่ามั้งเนี่ย
ๆถอยดีกว่าถอยดีกว่าตั้งหลักดีกว่า
กูถอยกูถอยกัน เพราะว่าไอ้เหี้ยอีกฝ่ายแม่งซีซีมันโหดอยู่
อืม
เอออนดิสมาสองไอ้บูมมึงเจออย่างนั้นไม่เล่นไม่ได้ละ
ได้
ออกมาเลย ออกก็ออกลิงเคนมาก็ได้ออกออกมาเหอะลิงเคนฮีโร่ item มันดีเกมนี้ ว่าต้องไปตัวตัวใครจะอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ไม่เคยได้ตัวตัวเพื่อน กลางวงแล้วลมสะกดยำตีนกู หอบ บี เค บี ดีกว่า
เอาเลย เกมนี้ถ้าบูมรอดได้อะแม่งเอาจริงอีกฝ่ายมีปัญหาหนักอยู่
ทีนี้แม่งออนวันทาร์เก็ตเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยกูทำเฮียเนี่ย ถอยบูมถอยมึงระยะไม่ดี กูฆ่าตัวปัญหาของมึงให้ก่อนละ
ว่าแม่งมีบายคนอย่างแม่งต้องมีบาย
เป็นไปได้อยู่แต่ไม่แน่มันรวยมากนะเว้ย ฮีโร่มันอะ
อืมก็นั่นแหละ
ไม่ฮีโร่มันรวยมากแล้ว buyback มันแพงไงดิ
อ๋อ นี่ไงบายจริงด้วยต่อไป ไม่ให้มัน
มามามึงมากูมาไอ้สัตว์
ขอบใจมากอ๋อง
โดนปะ กูขอเต็มดอกได้ไอ้เหี้ยนี่
มันเขียวอะดิ บูมันเขียวเดี๋ยวเมื่อกี้
รีบถึงออกไปเลยไอ้เฮีย
ไวเวอร์เขาเคิร์ดกูเมื่อกี้แต่ว่าโดนกูสะท้อน ออกไปตีป้อมล่างทีอ๋องคนเดียวก็ได้
มึงไม่ต้อง
แล้วมึงจะเขียวทำไมเนี่ย
โทษ มึงต้องมึงต้องยุ่งกับเพื่อนกูเพื่อนเขาจัดการกูก่อน อืม
เดี๋ยวอาติกูดิมึงอะ บูมอะ
โอ้
เขียวกูด้วยดิมันจะได้ไม่เปลืองเลือด โอเค เนี่ย carry ยากตรงไหนไม่ยาก
โห
โอ้
เกม
มันดี
ย
นี้เกมเกมเวลากูเล่น
ว่ะตัวนี้
carry ที่แล้วกูชอบแพ้แบบเพราะแม่งเลนอื่นมันชอบทำให้ทำทำเกมระเบิดกันแต่เกมนี้แม่ง โอ ดีกับดัซเซิลมาเล่นดี